ผมก็รอถึงแล้วมัน fail ผมก็เลยมาทดลองเปลี่ยนชื่อไฟล์ดูนะ ปรากฏว่ามันได้เพลงไปได้แค่หกสิบเพลง เพลงหกอันดับเพลงที่หกสิบเอ็ดไม่รู้หายไปไหนนะครับผมเนาะ <sighs> ตอนนี้ก็กำลังทดลอง copy ไฟล์เพลงสามร้อยกว่าเพลงของผมลงไปในแฟลชไดรฟ์นี้นะผม ก็ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า กิก เลยทีเดียว คือเพลงผมก็สามร้อยกว่าเพลงก็ตามที่เห็นนะครับผมเนาะ นี่คือผมแค่ทดลองไง ถ้าทดลองมันได้ในโทรศัพท์ผมก็เดี๋ยว ผมจะเอาไฟล์โยนใส่โทรศัพท์แล้วก็ลงในโทรศัพท์แทนได้หมดทุกอย่างเนาะ คือมันมีหลายเพลงมากเลย แล้วผมก็ตอนนี้ง่วงมากๆนะ ผมอยากนอนมาก แต่ว่า ขอทำให้เสร็จก่อนเถอะ <laughs> ผมบอกเลยถ้าไม่เสร็จผมไม่ยอมนอนอะตอนเนี้ย นะผม เราไปเจอกันอีกทีตอนมันเสร็จนะผมเนาะ โอเคนะผมตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็นั่งดูคลิปลุงไนท์ไปก่อน <laughs> เพลินๆ
ตัวผิดแล้วตัวผิดแล้วพี่จ๋าตัวผิด
ก็นี่คือสามร้อยกว่าเพลงนะครับผม ผมบอกเลยเนี่ย นี่คือสามร้อยกว่าเพลงของผมด้วย
อย่าอย่าอย่า
นี่สามร้อยกว่าเพลง <laughs> บอกเลย สามร้อยเพลงพอดีด้วยประเด็น
มันโดดแล้วปล่อยได้นะพี่
ก็โอเคนะ ผมจะทำการถอดแฟลชไดรฟ์ใน สามสอง
แต่ว่าไม่ทันแล้วพี่
และหนึ่ง จะทำการเสียบเข้าไปใหม่ สาม สอง และหนึ่ง
ดึงไม้พี่ดึงไม้ใช่วะ นี่ไง
ผมว่าแล้วไฟล์ต้องหาย
อันนี้เอามาทำอย่างนี้
ก็คือมันจะเซฟแค่ไฟล์ต้นฉบับก็คือเพลงทดสอบเนาะ
อย่างนี้นะ
ก็โอเคก็ถือว่าผมก็ทำให้เพื่อนได้แค่นี้เนาะ
เปิดได้อย่างนี้ แล้วมาทำอย่างนี้
เพลงก็หกสิบกว่าเพลงพอดีเป๊ะด้วยของเพื่อนเนาะ
ข้ามนี่ข้ามนี่ ข้ามนี่มา ข้ามนี่มาหนุ่มสาว ข้ามมาข้ามมามันมีวิธีการผ่านมากกว่าวิธีเดียวนะ
โอเค ก็ประมาณนี้ลั่น เพราะว่า
ควาย
แฟลชไดรฟ์จีนเดี๋ยวให้เพื่อนซื้ออันใหม่ให้ <laughs> เดี๋ยวผม
เชี่ยเพลง
หาร้านดีๆก่อนแล้วกัน ร้านแฟลชไดรฟ์ให้มัน ถ้าผมมีเงินเดี๋ยวผมก็ซื้อให้มันนะ ผมเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันเนาะ เพราะมันก็อายุครบสิบห้า เดี๋ยวรออายุครบสิบหกแล้วกัน <laughs>